บางทีเราก็อาจจะเก็บข้อมูลไว้ให้ใครหลายๆคนได้ดูกันนะครับ อันนี้ part number รหัสข้างกล่อง อันนี้ part number รหัสข้างกล่อง นะครับ อันนี้รหัสกล่องพูดง่ายๆนะครับ รหัสกล่องก็ดูเอาตัวเลขอยู่ด้านบนนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ สี่ จี สิบห้า หัวฉีดท้ายเบนซ์ CK2 นะครับ กล่องเครื่องยนต์นะครับ กล่องรหัสเครื่องกล่องหรือกล่องนะครับ มี กล่องรหัสกล่องเบอร์นะครับ หาให้ตรงเบอร์ อย่าเอากล่องรุ่นอื่นมาใส่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาไว้กันให้ดูนะครับ เอาไว้กันให้ดูศึกษานะครับ เอาไว้กันให้ดูศึกษา ถ้าใครติดตามผมในช่องทาง YouTube ก็ดูกันเอาไว้ในการซ่อมรถนะครับ มันก็เป็นหลายๆหลายอย่างนะครับ ทีแรกไอ้ตัว ทีแรกผมว่าจะเปลี่ยน capacitor แต่คุยกับลูกค้าว่า เปลี่ยนทั้งกล่องเลยนะครับจะจะคุ้มกว่านะครับ เปลี่ยนทั้งกล่องมือสองจะคุ้มกว่า เราก็ไม่ต้องมานั่งเชื่อม ไล่ปลั๊กกี้ใหม่ ก็เปลี่ยนมือสองเลยนะครับ สภาพของกล่อง สี่ จี สิบห้า ท้ายเบนซ์ เครื่องหัวฉีดนะครับ แคมเดียว นะครับ รหัสข้างกล่องมี นะครับ รหัสข้างกล่องมี ก็ดูกันเอาไว้ โอเคครับ กล่องเครื่องยนต์นะครับ ก็สำคัญหัวใจหลัก ใครบอกว่ากล่องเครื่องยนต์ไม่เสีย หัวใจหลักเลยนะครับ ถ้าไม่ลึกซึ้งจริงๆนะครับ งานไม่จบแน่นอนนะครับผม กล่องเครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกนี้นะครับ กล่องเครื่องยนต์เป็นบล็อกนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เครื่อง สี่ จี สิบห้า นะครับ นี่ ดูกันเอานะครับ แผ่นเพจ เนี่ยจะเขียนไว้นะครับ CK2 นะครับ ดูรหัสอันนี้ สี่ จี สิบห้า นะครับ CK2 นะครับ สี่ จี สิบห้า นะครับ ตัวท้ายเบนซ์นะครับ ท้ายเบนซ์ตัวนี้จะเป็นโฉมท้ายเบนซ์นะครับ ก็ได้ทำคอยแยกไปแล้วนะครับ นี่คือคอยแยกนะครับผม สี่ จี สิบห้า ท้ายเบนซ์ก็โฉมนี้เลยนะครับ ก็ดูไฟเอานะครับ โฉมนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับผม กล่องเครื่องยนต์หรือกล่อง ECU นะครับ ก็รหัส ตามนี้นะครับกาลา ก็ไม่เหมือน สี่ จี สิบห้า อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าโฉมท้ายเว้นแคมเดียวนะครับผม โอเคครับ ลิ้นปีกพีเซียก็ผิดกันนะครับไอตัว E ขาตัวแรกก็จะเป็นชุดเฟือง ตัวนี้ก็จะเป็นหัวจรวดนะครับ ก็ พูดง่ายๆก็มีรุ่นพัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวท้ายเบนซ์นะครับผม โอเคครับ เอาไว้กันให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ เอาไว้ศึกษากันดู นะครับ